ก็จะเห็นว่า สัมพันธภาพเนาะอย่างน้อยๆเขาก็มีความรู้สึกว่าได้เล่านิทานให้ลูกฟังแล้วก็ทำให้ลูกก็รู้สึกว่า พ่อแม่เล่าเล่นเล่นกับลูกแล้วก็จะทำให้สัมพันธภาพก็จะดีขึ้นแล้วพอวันหลังๆเราจะเห็นแล้วว่า เขาไม่รีบจะกลับละคราวนี้พร้อมที่จะฉีดพร้อมที่จะอยู่รอจากที่เมื่อก่อนก็คือรีบคราวนี้เขาก็ไม่รีบแล้วค่ะ
ภูมิใจมากเลยที่เด็กเนี่ยเมื่อก่อนน้องจะเป็นเด็กที่ก้าวร้าวเป็นเด็กที่อารมณ์ฉุนเฉียวคือเจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วน้องคนนี้ถ้าปล่อยไว้ไปคือเขาต้องเหมือนเด็ก แบบไหนพี่เล่าไม่ถูกว่าคือเป็นแบบว่าคือเขาเสี่ยงมากไงทำร้ายตัวเองเขาก็เคยมีแต่ว่าเมื่อมาเล่นกับหนังสือน้องเขาอารมณ์เย็นขึ้นอะไรประมาณนี้คือภูมิใจว่า เราสามารถช่วยเด็กได้นะเด็กอยู่ในมือของเราเราสามารถ เล่นกับหนังสือเล่มเดียวเนี่ยสามารถพาเด็กออกมาจากโลกส่วนตัวของเขาได้ คือพี่ภูมิใจมากที่โอเค
บางทีเราก็ภูมิใจเหมือนกันว่าทำให้เรามีค่าค่ะ บางทีเพราะว่าชวนลูกมานั่งฟังนิทานบางทีลูกตอนแรกๆอาจจะซนบ้างยังไม่สมาธิยังไม่มีมั่งสมาธิเพราะว่าเขาฟังหลายๆครั้งคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายเล่าให้ฟังหลายๆครั้งกลายเป็นว่าเขาพัฒนาเองพอหลังเขาจะบอกว่า ป้าเล่านิทานให้ฟังหน่อยเอาเปลี่ยนเรื่องนะเพราะเรื่องนี้ฟังหลายรอบแล้ว
ชอบสิ่งที่เราทำพอเราทำให้พ่อแม่เขาดูพ่อแม่เขาก็เลยบอกว่า ใช่คุณสามารถทำได้เด็กบางพ่อแม่สมัยนี้คือว่าหนึ่งมีเวลาน้อยสองไม่กล้าจะพูดไม่กล้าจะแสดงออกมุสลิมส่วนมากไม่เหมือนกับน้องแบบ จะกอดลูกเนี่ยน้อยมากแต่หนูใช้แบบสมคมของหนูว่าถ้าเรากอดพูดคุยอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะมีความสุขสิ่งที่เขาได้รับก็เขาจะเป็นเด็กคิดบวกค่ะ
ภูมิใจที่เราได้ไปสอนเขาไปแนะนำเขาเหมือนเรามีความรู้อะไรเราไปเจออะไรมาที่มันเป็นประสบการณ์ของเราเราก็ไปสอนเขาได้อะค่ะ ว่าจะทำยังไงให้ลูกเขาจากพัฒนาการช้าให้อยู่เข้าในกลุ่มของเด็กปกติได้อะค่ะ ถ้าเด็กรักหนังสือปลูกฝังการอ่านตั้งแต่เล็กๆแล้วเขาก็จะไม่มีสมาธิที่จะชอบหนังสือเขาก็จะอยู่บ้านอ่านหนังสือไม่ไปเที่ยวไม่ออกนอกกรอบที่พ่อแม่วางให้อะค่ะ
บอกจริงๆเลยว่าตอนแรกเราก็ ไม่คิดว่าอสมเราจะทำได้ขนาดไหน แต่ตอนหลังเห็นความมุ่งมั่นในตัวของเขาค่ะที่จุดประกายออกมา ที่เขาอยากจะทำคลังนิทานอะไรแบบนี้ค่ะอสมเขาจะดูเรื่องพัฒนาการเด็กตามหุ่นสีชมพูอยู่แล้วค่ะ ช่วง 0-5 ปี แต่ว่าเราเอานิทานนะคะไปเสริมในทุกช่วงอายุค่ะ2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 9 เดือนแบบนี้ค่ะ ในทุกช่วงเนี้ยเราก็จะมีนิทานทั้งในโรงพยาบาลนะคะ ที่เรามีตามช่วงอายุอยู่แล้ว แล้วก็อสมเอาไปเสริมในชุมชนอีกค่ะ เป็นการต่อยอดเสริมให้เราทำให้เด็กในพื้นที่นี้ค่ะมีพัฒนาการเรื่องการอ่าน และก็พัฒนาการเรื่องการใช้ภาษาดีขึ้นนะคะ
รู้สึกดีมากค่ะที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้ตอนแรกเขา น่าจะไม่มีความมั่นใจอะว่าเพราะว่าเขายังไม่เห็นจริงอะค่ะว่าหนังสือมันดียังไงแต่ว่าพอเหมือนเขา เห็นเองได้ประสบกับตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่ามีความมั่นใจว่าเอ้ยมันดีจริงมันเป็นของดีเราต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ แล้วก็เราก็ไปสนับสนุนเขาในเรื่องที่ว่า เชื่อมโยงกับอบต.กับคนที่เขาสามารถไปของบอะไรเงี้ยได้ค่ะ ก็เลยทำให้เขาแบบสามารถที่จะสร้างห้องสมุดขึ้นมาได้
พอจ๊ะสาวเริ่มมีบ้านหลังนี้น้องเขาแบบประมาณแบบเปิดตัวเองมากขึ้นแอบดูจ๊ะสาวเวลาเล่านิทานให้เด็กฟังแอบดูเพื่อนเวลาเพื่อนเล่านิทานให้น้องๆฟังตัวเองก็เริ่มมาเปิดอ่านนิทานทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วคราวนี้ก็อ่านแบบอ่านออกเสียงจากเป็นเด็กที่อ่านหนังสือก็ไม่ค่อยออก แล้วก็เริ่มหลังๆเริ่มดีขึ้นเริ่มเปิดตัวเองและหลังจากนั้นตอนเย็นเขาก็จะเป็นคนมาอ่านหนังสือนิทานให้น้องๆฟังทุกเย็นแล้วก็จะมีกิจกรรมระบายสีตัวเองก็จะเป็นคนแบบต้นคิดทุกอย่างเอาหนังสือไปให้น้องที่โรงเรียนบ้านบางกล้วยนอกหลักตั้งจากที่เป็นเด็กที่ไม่พูดอะไรเลยก็เลยเห็นว่าเด็กเปลี่ยนได้เพราะว่าหนังสือเพราะการอ่านจริงๆ
สิ่งดีๆก็คือมีแหล่งหนังสือให้เด็กๆได้ดูได้อ่านหนังสือที่หลากหลายสวยงามในหนังสือเนี่ยเขาสามารถมาเปิดเข้าเปิดออกได้ทุกวันได้ทุกเวลาเวลาเขานึกที่อยากจะอ่านหนังสือเล่มไหนเขาก็มาอ่านแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเด็กได้เด็กบางคนเนี่ยเขาอ่านหนังสือไม่ค่อยชัดแต่เขามีหนังสือตรงนี้เขาก็มาอ่านทุกวันทุกวันพัฒนาการเขาก็ดีขึ้น
สิ่งที่ประทับใจเลยตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเครือข่ายในพื้นที่พลังของชุมชน สิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วเราย่อยให้มันง่าย แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ก็คือความจริงใจ ที่แลกเปลี่ยนกันแล้วก็การรับฟัง เพราะบางครั้งลงมาทำงานในชุมชนมันไม่ใช่แค่เขาฟังเรา แต่เราต้องฟังเขา บางเรื่องที่เราให้เขาทำเนี่ย มันติดปัญหาเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งถ้าให้เขาไปลุยเองเนี่ยมันทำไม่ได้ ก็ต้อง สร้างความมั่นใจ ความมั่นใจเกิดขึ้นจากเขาได้เอาไปทำแล้วเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเด็ก ว่าหนังสือไปสร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวเด็กแบบไหนเกิดสมาธิโอ้โหพูดคล่องขึ้น กล้าแสดงออกโจทย์เหล่านี้แหละครับมันเกิดขึ้นจากการที่ครูได้ใช้หนังสือไปเล่น กับเด็กแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลง